สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า Honda City นะใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับมาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะ ทะเบียนรถนะครับทะเบียน 1ขอไข่ทอสันฐานนะครับ 4457 เนาะอันนี้นะครับสีขาวของเรานะ อันนี้ได้เป็นตัว Honda City 1.0 ตัว S ปี 2020 นะครับซึ่งในส่วนของตัวข้อดีของรถคันนี้คืออะไรนะครับทุกคนตัวนี้ได้ตกแต่งในส่วนของตัวล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นลวดลายล้อแม็กอย่างนี้เลยนะ นี่นะนี่นะครับได้ล้อแม็กอัลลอยมานะครับแบบนี้สวยๆเลยนะ นี่นะครับเป็นแม็กซิ่งนะอันนี้นะโอเคในส่วนของตัวรถก็สภาพสวยงามเลยนะสำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะครับกระจกไฟฟ้าเนาะอันนี้มีมาให้สีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกทุกคนเลยนะว่าตัว 1.0S เป็นตัวเริ่มต้นนะแล้วต้องเจอที่สำคัญทุกคนใครที่กำลังตามหารถ Honda City ราคาถูกๆอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทคันนี้ขายเพียงแค่300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับซึ่งในส่วนของตัวรถออปชั่นนะครับเป็นไงดีไซน์ตัวรถบอดี้ภายนอกด้านนอกสวยงามนะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับโลโก้ City ไฟท้าย LED นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดนะครับแบบนี้เลย ข้างหลังนะครับเขียนไว้ว่า VTEC Turbo เห็นไหมนี่มีคำว่า VTEC Turbo ด้วยเนาะนี่นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตัวภายในของเจ้า Honda City คันนี้เนาะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่นะเป็นตัว S ตัวเริ่มต้นนะทุกคนแต่ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยทางเราก็ตกแต่งมาให้มันเหมือนตัวอัพขึ้นมาหน่อยเนาะมีตัวจอมาให้นะครับเป็นจอ Android เรียบร้อยเนาะมีระบบ Push Start นะครับอันนี้เนาะพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับแล้วก็ตัวระบบปรับอากาศได้เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ มีจอแสดงผลดิจิตอลด้วยเนาะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่กำลังตามหา Honda City อยู่เป็นตัวใหม่เครื่อง 1,000 นะครับเป็นรถ Eco Car เนาะคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญขายเพียงแค่300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับและใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ